ต่ายชุติมาย้อนเล่าความรักครั้งเก่าอดีตสามีโรแมนติกมากพร้อมเผยโมเมนต์สุดประทับใจ และสาเหตุหายหน้าจากวงการไปพักหนึ่งไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหนหรือทำอะไรก็ถูกจับตามองอย่างหนักสำหรับนักแสดงลูกหนึ่งต่ายชุติมา ที่ถูกโฟกัสความสัมพันธ์กับอดีตสามีทิมพิธาก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้มีโมเมนต์ครอบครัวสุดน่ารักร่วมกันพร้อมหน้าลูกสาวสุดที่รักน้องพิพิง ทำให้แฟนๆหลายคนต่างส่งเสียงเชียร์คู่ทีมต่ายกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้ง แม้ว่าทั้งคู่จะออกมายืนยันสถานะในตอนนี้ว่าเป็นเพียงพ่อแม่ที่ดีของลูกสาวเท่านั้นย้อนความหลังรักครั้งเก่าล่าสุดสาวต่ายชุติมาได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการซานิบ้าได้เบาของซานินิภาพรงานนี้เปิดเรื่องราวรักครั้งเก่าแม้จะจบลงไม่สวยแต่ตอนนี้ทั้งคู่ก็สามารถเจอหน้า ทักทายกันได้ตามปกติเมื่อถามว่าช่วงที่ต้องหน้าที่แม่และภรรยาที่ดีจนหายหน้าไปจากวงการเป็นอย่างไรบ้างต่ายบอกว่า10 ปีที่ผ่านมากิจวัตรประจำวันคือทำอาหารเช้าดูแลลูกดูแลบ้าน เราต้องอยู่ในระบบระเบียบเพราะเขาอยากให้เป็นอย่างนั้น กลับบ้านต้อง6 โมงเย็นเราเคยคิดว่าน่าจะเกิดจากความหึงหวงเรื่องรับงานพวกบทมองตากันก็ไม่ได้ทำให้เรารับเล่นไม่ได้อีก คือเราเป็นคนตามใจแฟนไงเลยตัดสินใจไม่รับงานเลย เรียกว่ากับอดีตสามีไม่มีทาง return เลยไม่มีมั้งหัวเราะถามว่ามีขอคืนดีไหมมีแนวแบบชวนไปเที่ยวครอบครัวพร้อมหน้าแต่ไม่น่ามีอะไร ข่าวที่ผ่านมาอาจมองว่าเราไม่น่าคุยกันได้แล้วแต่วันนี้กลับมาคุยกันได้ เราเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เล่าหรือวันนี้มานั่งเล่าอะไร คือเล่าด้วยความไม่รู้สึกอะไรแล้วถามว่าเขาเคยเห็นที่เราพูดออกไปแล้วโกรธน้อยใจ แล้วเคยพูดบ้างไหมเขาไม่เคยพูดแต่ลึกๆเรารู้เพราะรู้นิสัย เปิดโมเมนต์สุดหวานปัจจุบัน move on แล้วนอกจากนี้ต่ายยังได้เผยโมเมนต์สุดโรแมนติกอดีตสามีคลั่งรักไม่แพ้กันเห็นเราคลั่งรักแบบนี้แต่ตอนที่อยู่คนละประเทศเราก็คุยกันวันละชั่วโมงเองนะแต่ตื่นมาถ้ามีข้อความทิ้งไว้ว่าไปไหน ทำอะไรเราก็โอเคสิ่งที่เขาทำแล้วรู้สึกว่าโรแมนติกเป็นการจูบเท้าจูบด้วยความทนุถนอมนะ ไม่ใช่แนว18บวกเราก็ลูบหัวกลับเราชอบดูการ์ดแต่ก็ไม่รู้อีกว่าเขียนจากใจหรือเปล่าประมาณเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่าเวลาที่ฉันคิดถึงเธอจะมีดอกไม้ขึ้นมาดอกหนึ่งตอนนี้ดอกไม้มันคงเป็นสวนแล้วเหมือนมีครั้งหนึ่งให้การ์ดปกเดียวกันคนหนึ่งซื้ออังกฤษ อีกคนซื้อไทยแล้วมาแลกในวันเดียวกันแบบใจตรงกันอันนี้น่ารัก ส่วนเรื่องแย่ๆเราลืมเก่งมากแต่ก็มีคนบอกว่าแบบนี้มันคือควายแบบกินหญ้าอะ ในตอนนั้นเขาก็พยายามทำให้ครอบครัวกลับมาเหมือนเดิมส่วนเราคือไม่เพราะรู้สึกว่าสุดแล้ว ทุกวันนี้เราแบ่งกันเลี้ยงลูกชัดเจนซึ่งต่ายเป็นคนเสนอเรื่องโมเมนต์พ่อแม่ลูก เพราะอยากทำให้ลูกตั้งนานแล้วซึ่งตอนแรกเขาอาจจะยังไม่พร้อมถามว่าจะมีให้เห็นอีกไหม น่าจะเป็นวันสำคัญสำคัญเช่นวันเกิดลูกคนเชียร์ให้กลับมาเยอะมากเยอะจนคนไม่กล้าเข้ามาอ่ะ แต่กว่าเราจะ move on ได้ก็3 ปีนะคนที่เรียกว่าแฟนเลยมีคนเดียวคนคุยที่ผ่านมาก็ประมาณ5 คน คนที่เป็นแฟนเพราะเขาทำให้เราลืมอดีตได้เลยอันนี้คือรู้สึกว่าใช่หน้าตาก็สเปคอยู่นะขาวขาวตีตี อ้วนผอมได้หมด